ทุกคนรู้จักคุณก้องปิยะในฐานะของ ORGANIZER ในฐานะของผู้จัดละคร
ค่ะ
ทุกวันนี้ความสุขของพี่ก้องคืออะไรคะ
พี่รักการทำงานพี่ดีใจที่มีลูกน้องทีมงานทุกคนเขามีความตั้งใจพี่เหมือนมีงานไม่เป็นผัวพี่อะ
ปัญหามีเอาไว้แก้ มีปัญหาไหนในชีวิตที่มีความรู้สึกว่าแก้ยากที่สุด
เมื่อ3 ปีที่ผ่านมาอันนั้นเป็นครั้งแรกที่ประชุมลูกน้องแล้วร้องไห้อยากจะเลิกจากวงการ
วันนี้นะคะเราอยู่กับคุณก้องปิยะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่ก้องนะคะ คือทุกคนรู้จักคุณก้องปิยะในฐานะของ ORGANIZER ในฐานะของผู้จัดละคร
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่จะมาเป็นก้องปิยะแบบทุกวันนี้ค่ะ พี่ก้องผ่านอะไรมาบ้างอะคะ
โอ้โหเอาตั้งแต่จะต้องเล่าว่าเมื่อก่อนเนี่ยไปทำเป็นผู้จัดการฝ่ายประชาสัมพันธ์ของบริษัท Dash Entertainment ทำละครเวทีนะที่ทำละครเวทีมาขายแรกๆเลยก็คือขายบัตรจำหน่ายบัตรแรกๆเลยได้เงินเดือน 7,500 แล้วก็รับจ็อบพิเศษเพิ่มแล้วก็ตอนคืนก็ไปทำกับพี่ท็อปดารณีนุช
อืม
ไปทำอะไรรู้ไหมคะที่โรงละครมณเฑียรทองเธียเตอร์ไปเป็น costume
อุ้ย
ได้เดือนละ 3,000 บาทแล้วก็ค่อยมา เล่นละครนิดหน่อยเป็นซิทคอมแล้วก็ค่อยเข้าสู่วงการเล่นละครอย่างเต็มตัวความฝันจริงตอนเด็กอยากเป็นดารา
อืม อุ้ย
แต่หน้าตัวเองมันไม่ได้ก็โอเคงั้นไปทำเสื้อผ้าแล้วกันให้มันใกล้กับวงการบันเทิงไปทำงาน
ค่ะ
PR ประชาสัมพันธ์ของละครเวทีกันให้มันใกล้วงการบันเทิงแบบนี้
แล้วจากมาเป็นดาราจุดไหนที่มีความรู้สึกว่าเอ้ยเราต้องมีธุรกิจเป็นของตัวเองคะ
พอทำงานอยู่เป็นผู้จัดการ PR อยู่ประมาณสัก5 ปี พี่ก็มาเปิดบริษัทเองเปิดเองก็มีหุ้นกับพี่ท็อปพี่ชูแล้วก็พี่เต็งกับพี่จี5 คนก็หุ้นกันเปิดบริษัททำ event organizer ซึ่งตอนนี้ EVENT กำลังใหม่ๆชื่อ
ชื่อว่า
Sonic Youth ตั้งแต่แรกเลย ไม่มีเปลี่ยนชื่อ
มีอยู่ช่วงหนึ่งอะค่ะที่เรียกว่าทุก EVEnt ทุกอย่างที่ happening ในวงการบ้านเราเนี่ยต้องเกิดขึ้นจาก Sonic Youth และพี่ก้องปิยะ
จริงๆมันเป็นแค่ช่วงจังหวะช่วงหนึ่งก็ตอนช่วงที่5 ปีแรกก็ทำงานกระท่อนกระแท่นทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยก็จำได้ว่าเริ่มแรกจากเงินคนละ 50,000 บาท เราร่วมกันไปเปิดแล้วก็ใช้บ้านของเพื่อนบ้านคุณจีหนึ่งหุ้นส่วนนะ ชั้นล่างห้องรับแขกนะครับเป็นบริษัทแล้วก็เอาโต๊ะปิงปองมากางแล้วก็ทำบนโต๊ะปิงปองกัน
จริงเหรอคะ
จริงแล้วก็รับงานไปจนมาถึงช่วงพลิกของชีวิตช่วงนี้คือช่วงที่ทำ ครีมอาบน้ำยี่ห้อหนึ่ง
อืม
แล้วเราก็เอาคุณลูกเกดเนี่ยมาในงานนั้นก็คือคุณลูกเกดจะอาบน้ำกลางแจ้งโดยที่อยู่ในตู้อาบน้ำแล้วเป็นตู้ฝ้าแล้วก็จะอาบน้ำอยู่กลางแจ้งซึ่งจริงๆใส่ชุดเป็นเรียวถาดสีเนื้อเป็นชุดรัดรูปสีเนื้อแบบผ้าหนาเลยไม่เหมือนกระโปรงจริงๆไม่โป๊อาบน้ำกลางแจ้งแล้วรถคันนี้ก็จะวิ่งอยู่ไปรอบสยาม
รอบ ค่ะ
อันนั้นถือเป็น EVent ที่ happening talk มากคือทุกคนจะพูด talk หมดแต่ talk ได้อยู่ประมาณสัก3วันถึง5วันก็ถูกหนังสือพิมพ์เขียนด่า ด่าไม่ได้ด่าพี่ด่าลูกเกดซึ่งช่วงนั้นใกล้กับงานสงกรานต์
ค่ะ
ซึ่งสงกรานต์ตอนนั้นดันมีนโยบายมาว่าให้ใส่เสื้อคอกระเช้าเล่นน้ำ
ค่ะ
และเป็นสปิริตมาลูกเกดตอนแรกที่ตอนจะก่อนโชว์เนี่ยลูกเกดพี่บอกเกดเธอใส่เสื้อยืดขาวเป็นเสื้อแบบเป็นทูบขาวกางเกงขาสั้นไหมจะได้ไม่โป๊แต่เกดบอกว่าพี่ก้องคนอาบน้ำมันไม่ใส่เสื้อผ้านะแล้วเราก็ไม่ได้แก้ผ้าเราใส่ชุด leotard คือชุด leotard คือชุดรูปสีเนื้อทั้งตัว
อืม
มันไม่ได้โป๊นะแต่คนมันเห็นเป็นแฟนนึกก็โป๊มันคือจริงๆมันเป็นอย่างนี้นะงานซึ่งเขามีสปิริตในการทำงานต้องยอมรับเขานี่คือสปิริตของเขาแล้วเขาก็โดนด่าพี่ก็คุยกับเขาพี่เสียใจมากเพราะว่าทำให้ลูกเกดเมธานีโดนด่าถึงพ่อถึงแม่ก็เสียใจมากตอนนี้รู้สึก
ค่ะ
fail มากเลยรู้สึกว่าอยากจะเลิกจากวงการ EVENT อยากจะเลิกทำเลยแบบ
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่ก้อง
เลิกอยากเลิกเลยเพราะว่าตอนนั้นถูกด่าหนังสือพิมพ์ด่าต่อ3 4 5 วันและพี่ก็ต้อง ไปพบตำรวจไปขึ้นศาล พี่ก็ถูกข้อหาว่าถูกคดีว่า โฆษณาเกินจริง พี่ก็รู้สึกว่าพี่แย่มากตอนนี้ก็ fail มากใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วปุ๊บหลังจากนั้นก็พี่ก็คุยกับพี่ท็อปดารณีนุชท็อปก็บอกเฮ้ยแต่เธอต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะจะเลิกทำงานเลยเหรอไม่ได้ฆ่าคนตายนะไม่ได้ขายยาเสพติดนะ ไม่ได้เป็นภัยต่อประเทศชาตินะจะลาออกจากการทำ EVENT เลยเหรอทำก็เลยได้สติกลับมาหลังจากสงกรานต์ก็เลยมาฮึดสู้ใหม่นั่นคือการหลังสงกรานต์ปุ๊บพี่เปลี่ยนชีวิตเลยมีแต่คนโทรศัพท์เข้ามาบอกว่าต้องการ EVENT ที่มีกระแส
โอ
ต้องการ EVENT ที่มีความแปลกใหม่เอาพี่ก็เลยรู้ว่าอ๋อจุดขายของบริษัทพี่มันคือความเป็นสีสันมันคือการสร้างงานที่ครีเอทีฟไม่เหมือนคนอื่น
้ แล้วใครเป็นคนคิดนะคะคอนเซ็ปต์ แล้วใครเป็นคนคิดนะคะคอนเซ็ปต์แต่ละงาน
ก็จริงๆเนี่ยพี่ต้องบอกนะทั้งหมดเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยการทำงานบริษัทแบบนั้นมันไม่เก่งคนเดียวมันต้องเป็นทีมทีมงานก็จะช่วยกันคิด brainstorm แล้วก็มาช่วยกันคิดพี่ว่าจริงๆอ่ะที่พี่อ่ะถึงปัจจุบันอยู่ในปัจจุบันนี้พี่ว่าพี่มีลูกน้องมีทีมงานที่น่ารักนะคือทุกคนรัก ตั้งใจทำครีเอทีฟงานซื่อสัตย์และจริงใจกับบริษัทพี่ว่าสำคัญมากกว่า
พี่ก้องเป็นเจ้านายแบบไหนคะ
เมื่อก่อนพี่เป็นคนดุมากแล้วทุกอย่างต้อง perfect 100% พี่จะด่าแหลกด่าแบบด่ายับจนเด็กเนี่ยเคยด่าจนเด็กบอกว่าพี่ผมไม่ต้องด่าแล้วครับผมตัวเป็นผงละแต่ตอนหลัง มาปัจจุบันเนี้ย ไม่ละพี่จะไม่ด่าขนาดนั้นละพี่จะมีหน้าที่แค่ไปแล้วพี่ก็จะพูดคอมเมนต์ว่าอันนี้เป็นยังไงยังไงยังไงจะคอมเมนต์แล้วก็พยายามจะไม่ด่า ถ้าไม่แย่จริงๆหรือไม่รู้จริงจะไม่ด่าจะพยายามที่จะแบบควบคุมมากขึ้น จุดหนึ่งคือ อยากได้งาน 100% แต่บางสิ่งบางอย่างมันพลาดได้เพราะเราไม่ได้คุมทุกอย่างในตัวเลยหมดทุกอย่างงานทำ EVENT เนี่ยมันมาจากการที่เราหยิบจากคนหยิบจากตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่มารวมกันบางทีทุกอย่างมันอาจจะไม่ perfect 100% หรอกถูกไหมแต่ใจเราต้องให้ 100% กับลูกค้า เอาให้ happy กันทุกฝ่ายและมีความสุขที่สุดสวยที่สุดดีที่สุดในตรงนั้นพอแล้ว
ค่ะนอกเหนือจาก EVENT เนี่ยพี่ก้องก็ยังทำรายการทีวีคือรับจ้างผลิตรายการทีวีด้วยแล้วก็เป็นผู้จัดละครด้วย
ฮะ ใช่
บริหารเวลายังไงอะคะ
อย่างแรกเลยเราต้องมี partner ที่ดีเป็นกัลยาณมิตรที่กันเราไว้ใจซึ่งกันและกันเรามีทีมงานที่น่ารักที่ตั้งใจคือทีมงานเนี่ยพี่จะให้คนที่ทำงานกับพี่เนี่ยพี่ จะให้ใจเขานะ 100% นะกับทีมงานเพราะพี่รู้สึกว่า ทุกคนเหมือนญาติพี่พี่รู้สึกว่าทีมงานพี่ทุกคนลูกน้องพี่ทุกคนเหมือนน้องพี่เหมือนกับญาติกันมีอะไรปัญหาอะไรบอก
ปัญหามีเอาไว้แก้ มีปัญหาไหนในชีวิตการเป็นเจ้านายบ้างที่มีความรู้สึกว่าอันเนี้ยแก้ยากที่สุดเลย
พี่ผ่านมาหมด 1. ฟองสบู่แตก พี่ก็ผ่านมาไม่รู้สึกอะไร 2. น้ำท่วม ทั่วกรุงเทพก็ไม่รู้สึก 3. เกิดกีฬาสี ทั่วเมืองพี่ก็ยังสู้ถึงปัจจุบัน มารู้สึกร้องไห้ครั้งแรกเลยกับงานที่เจอมาก็คือเมื่อตอนโควิดครั้งแรก
ค่ะ
เมื่อ3ปีที่ผ่านมาอันนั้นเป็นครั้งแรกที่ประชุมลูกน้องแล้วร้องไห้ เพราะมีความรู้สึกว่าเป็นเหตุการณ์ซึ่งพี่ไม่รู้จะรับมือยังไงพี่ก็บอกว่าให้ทุกคนไปคิดมาว่าถ้าเกิดปัญหาเกิดขึ้น เราจะแก้ปัญหาในการเอาบริษัทรอดยังไงให้ไปคิดว่าจะทำงานอะไรให้รอดในแต่ละบ้านมาเสนอ อย่างเงี้ยแล้วทุกคนก็มาประชุมกันใหม่แล้วก็เสนอทางออกให้บริษัทพี่ก็บอกพวกเขาว่าไม่ต้องห่วงนะพี่ก็จะดูแลพวกเธอสู้ไปถึงที่สุด แล้วเขาก็จะเสนอมาตรการมาว่าพี่ครับในช่วงแรกเนี่ยเขาเสนอเองนะผมจะขอลดค่าเงินเดือนผมเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ลดไปกี่เปอร์เซ็นต์ หลังอันนี้ปุ๊บผมลดอีกกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดไม่ดีขึ้น หลังนี้ทำยังไงเขาจะเสนอมาตรการมาให้มาหมดเลยซึ่งพี่มีความรู้สึกว่าพี่ดีใจที่มีลูกน้องทีมงานอยู่ในปัจจุบันที่พี่รู้สึกว่าโอ้ทุกคนเขามีความตั้งใจมีความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยฮะ
แต่ณวันที่เรารู้สึกมืดแปดด้านเราร้องไห้ในที่ประชุม มันก็รู้สึกอบอุ่นเนาะวันนี้เราพูดถึงในแง่ของการเป็นเจ้านายพูดถึงในแง่ของ การทำธุรกิจแต่จริงๆแล้วอะค่ะเมื่อเราทำงานเสร็จแล้วเราขับรถกลับบ้านอะจริงๆสิ่งที่หนูอยากจะถามก็คือว่าทุกวันนี้พี่ก้องเหนื่อยเพื่อใครคะ
ถ้าพูดถึงตัวเองพี่ก้องคิดว่าพี่ก้องอ่ะพอแล้วพี่ก้องไม่ได้คิดว่าโหต้องรวยมากกว่านี้เนาะพี่ไม่ได้รวยนะคะพี่ไม่ได้รวยมากขนาดนั้น พี่ว่าพอมีกินมีใช้แต่ ตอนนี้ที่อยากทำทุกอย่างเพราะว่าจริงอยากทำงานกับลูกน้องอยากดูแลลูกน้องให้มีความสุขแล้วก็มีงานทำมีหน้าที่การงานที่ดีมีเงินไปเลี้ยงครอบครัวเขาได้พี่ว่า เอาพอมีพอกิน มีความสุขทำงานให้มีความสุขแล้วเราเนี่ยสามารถกินได้เที่ยวได้ อยากได้อะไรก็ได้ จบ
พี่ก้องจะหยุดทำงานเมื่อไหร่คะ พี่ก้องจะหยุดทำงานเมื่อไหร่คะ
โอ้พี่ว่าพี่คงไม่หยุดเนาะพี่คงทำไปเรื่อยๆเพราะพี่มีความรู้สึกว่า พี่ รักการทำงานพี่แต่งพี่เหมือนว่าพี่เหมือนมีงานเนี่ยเป็นผัวพี่อ่ะ พี่อยู่กับผัวพี่ได้อย่างมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพี่ว่างานเนี่ยไม่เคยทรยศพี่เนาะแต่ผัวทรยศได้
ค่ะ ค่ะ
ผัวที่เป็นคนทรยศได้
ค่ะ
แต่ผัวที่เป็นงานทรยศพี่ไม่ได้
สรุปแล้ววันนี้คุณก้องปิยะ เปิดตัวสามีกลางรายการ DNATALK ค่ะ
เปิดผัวเปิดผัว
<laughs> ถ้าพี่ก้องเปิดมาขนาดนี้แล้วอ่ะในชีวิตพี่เคยโดน ทรยศในเรื่องความรักมาเยอะไหมคะ
โอ้ย
โอ้โห <laughs>
เดี๋ยวก่อนนะ หนสองหนเองอะไม่เกินนี้เลยไม่มีเยอะกว่านี้
การที่พี่ก้องอยู่ตรงนี้ค่ะทำทั้ง EVENต์เรียกว่าเป็นเจ้าแม่ EVENต์แล้วก็เป็นผู้จัดละครด้วยเนี่ยมันทำให้เราต้องกรองเยอะไหมคะสำหรับคนที่จะเข้ามาว่าเขาเข้ามาหาเราเพื่อผลประโยชน์หรือว่าเข้ามาเพราะว่าเขารักเราจริงๆ
มันเวลาที่คนเข้ามาหาเราก็ต้องการสิ่งที่ให้เราช่วยเขาได้อันนี้พี่ยอมรับได้นะคือพี่ไม่รู้สึกว่าโอ้พี่ต้องแบบมาเจอคนหล่อไม่ใช่รับได้ว่าคนที่เข้ามาหาทุกคนไม่ใช่แค่พี่ทุกคนที่อยู่ตรงจุดที่พี่อ่ะเข้ามาก็รู้อยู่แล้วว่าบางทีเข้ามาก็อยากให้เราช่วยอะไรมันก็เป็นเรื่องปกติถ้าเราช่วยได้เราก็ช่วยเราทำให้เราก็ทำให้แต่เราก็ไม่คิดว่า ไอ้สิ่งนั้นคือเป็นสิ่งที่เขามาหลอกเราเราคิดว่าเราสิ่งที่เราช่วยเหลือกัน เขารักเราเรารักเขาก็อยากช่วยเขาเป็นเรื่องธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้วิธีคิดว่า อันไหนคือสิ่งที่คิดว่าเขาเหมาะสมจะทำได้อะไรอย่างเงี้ยก็จะทำให้
ค่ะ เราเป็นสายเปย์ไหมคะพี่ก้อง
ความรักก็ต้องเปย์ไหมอย่าว่าแต่เราเป็นเปย์เลยผู้ชายและผู้หญิงเปย์เท่ากัน
ค่ะ
ผู้ชายผู้หญิงกระเทยเปย์เท่ากันหมดทุกคนเพียงแต่ว่าเราคิดว่าสิ่งนั้นสำคัญในการเปย์หรือเปล่า พี่จะเปย์แบบมีเหตุและมีผลว่าสิ่งนั้นเหมาะกับเธอหรือไม่เหมาะกับเธอ
ทุกวันนี้ความสุขของพี่ก้องคืออะไรคะ
ได้ทำงานที่เรารัก ได้เจอคนที่เรารัก
50 กว่าแล้วทำมาครบทุกอย่างที่ตัวเองอยากจะทำแล้วหรือยังคะหรือมีอะไรที่มีความรู้สึกว่าฉันต้องทำอันนี้อีก
อยากขึ้นเวที อยากขึ้นเวทีที่พารากอนฮอลล์หรืออิมแพคอะไรนะ ไม่เคย
เพื่ออะไรคะ
ก็ไม่รู้มีความรู้สึกว่าเห็นเขาขึ้นแล้วอยากขึ้นบ้าง
ขึ้นไปทำอะไรอ่ะ
ก็ขึ้นไปร้องเพลงให้เขาหนีกลับมั้ง หรืออาจจะขึ้นไปเป็นอะไรก็ entertain อย่างเงี้ย ไม่เคยไปขึ้นอยู่ที่ใหญ่อย่างงี้
อยากขึ้นเวที
ใหญ่ๆอย่างงี้อยากขึ้นไม่เคยขึ้นเลย
ทั้งที่จัดงานมาเยอะแยะ จัดงานแล้วก็เห็นคน
จากงานแล้วก็เดินตอนเขาซ้อมก็เดินแต่ไม่เคยขึ้นตอนที่มีคนอยู่เต็มๆอย่างเงี้ยไม่เคย
ก็เลยเป็นความใฝ่ฝันว่าเฮ้ยฉันอยากจะขึ้นมาอยู่ตรงนั้นบ้าง
อยากขึ้นบ้าง อยากขึ้นไปร้องเพลง entertain บ้างอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
อย่างนี้นะ
อันนี้คือในส่วนของการอยู่เบื้องหน้า
การแสดง เล่นละครเล่นหนังก็เล่นแล้วเคยเรียกอะไรนะ collab single ก็เคยทำแล้ว
ค่ะสรุปแล้วความใฝ่ฝันอันสูงสุดของเจ้าแม่ EVENT คือ ได้อยู่บนเวที
Impact
Impact ด้วยนะ
หรือไม่ก็พารากอนฮอลล์แล้วก็ถ้าเกิดเป็น EVENT เหรอ ความฝันสูงสุดของอีก่อนทำบริษัทใช่ไหมอยากทำให้บริษัทเนี้ยมันเจริญรุ่งเรืองแล้วก็มั่นคง ทำให้มันเป็นฐานของทุกๆคนที่ว่าหลังจากที่พี่เนี่ยอาจจะหมดแรงทำแล้วก็อาจจะทำต่อให้มันมีชื่อเสียงต่อๆไปเรื่อยๆเขาจะได้มีงานมีอะไรที่เขาทำต่อได้ในชีวิต
แต่พี่ก้องไม่มีลูกอะ
ไม่มีลูกก็ลูกน้องพี่ก็ลูกเหมือนกันไงลูกน้องพี่ก็รับ
แล้วพี่ก้องเขียนมรดกไว้หรือยังคะว่าจะมอบอะไรให้ใครบ้าง
ไม่ต้องเขียนเราก็ยังไม่ได้ไปไหนกี้เขียนทำไม พี่ยังอยู่ไหนยังไม่ได้ไปไหนลูก
<laughs> เอายังไม่ไปไหนหมายถึงว่าเราก็จะมีการวางแผนล่วงหน้าไงว่าเราทำอะไรไว้เยอะแยะท้ายที่สุดแล้วเราจะ
ยังอยู่
ทำไปเพื่อใคร
ก็เดี๋ยวคงต้องคิดในอนาคตแต่อย่างพี่ท็อปในนู้นเขาเขียนแบบพินัยกรรมแล้วแต่พี่ก็ยังไม่ได้เขียนเพราะพี่ก็รู้สึกว่าพี่ยังไม่อยากตายไงก็ยังสู้ต่อ
อ๋อไม่เขียนเพราะถ้าเขียนแปลว่าฉันพร้อมใจจะไปแล้ว
พี่ท็อปก็ทำใจแล้วก็คิดว่าเขาเป็นแบบธรรมะไงแต่พี่คงยังธรรมะไม่ได้
พี่ยังไม่ทำมาพี่ยังรู้สึกว่า no no
พี่ยังใส่ชุด shocking pink อยู่เลย ลูก
I will survive อยู่นะคะ วันนี้ค่ะคุณผู้ชมเรา ปกติอาจจะรู้จัก ก้องปิยะในมุมที่ เป็นเจ้าแม่อีเวนต์หรือว่าเป็นผู้จัดละครวันนี้เราได้มาฟังทัศนคติในฐานะของการเป็นเจ้านาย การทำธุรกิจการบริหารแล้วก็แนวคิดในการใช้ชีวิตเพราะว่าจริงๆแล้วอะค่ะชีวิตของคนเราอะมันไม่ได้ต้องการอะไรมากไปกว่า ความสุขในการตื่นออกมาแต่ละวันออกจากบ้านแล้วได้เจอสิ่งที่ทำให้ตัวเองมีความสุข วันนี้พี่ก้องก็พูดอย่างชัดเจนแล้วนะคะว่า งานคือสามี สามีก็คืองานยังไงก็ขอให้มีความสุขกับสามีตลอดไปนะคะ
จบแล้วเหรอ จบแล้วเหรอ จบแล้วเหรอ
นี่คือบุคคลต้นแบบของเรา DNATALK บุคคลต้นแบบค่ะจบแล้วค่ะ
จบแล้วเหรอ ทำไมจบเร็วอย่างเงี้ย
จบแล้ว
ไม่เห็นถามเรื่องการทำงานอย่างอื่นเลยเฮ้ยพูดอีกไหม
ไม่อยากถามเรื่องอื่นชอบขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะสัปดาห์หน้าพบกันใหม่นะคะ
พอแล้วจบแล้วค่ะพอแล้วเหรอไม่ถ
DNATALK บุคคลต้นแบบค่ะ
ามเรื่อง
ไม่เอา
ดาราอะไรกันเหรอ
ไม่ชอบเมาดาราค่ะ
โอเคกลัวเจอเองกันสิ
<laughs>